สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทางโน้นไม่รู้ว่ามีอะไรกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะท่าน โอ้โห พี่น้อง YouTube เรามาแต่เช้าวันนี้แดดแรงมากเลยพี่น้องเอ้ย ดูแดดซะก่อนนะฮะโอ้ยแทบไหม้นะ
เอาอีกบ่
โอ้โห ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเอาเจ้าบ่ไลฟ์สดบ่มื้อนี้ งดบ่1วันบ่
เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ลงคลิปอยู่
จะ2 โมงแล้วบ่
เออ
จะไล่อยู่จังหน่อย
มันจะ2 โมงแล้วเด้มันเหลืออีกบ่กี่นาทีเด้
จังหน่อย
โอ้ นี่นะ ข้าวของของพี่ชัยนะฮะขนมาบ้านใหม่ที่จำปาดงนะ เพิ่นสิฮื้อหรือเพิ่นสิยกมาบ้านนะ
น่าจะเป็นการยกมา
บ่ บ้าน
น่าจะเป็นการยกใน ครับผม
บ้านของพี่ชัยน่าจะยกนะเพราะว่าของแกนะมันยกได้อยู่ดูท่าทาง ว่าแกไม่ได้เชื่อมขามัน แบบอันนี้นะทำเป็นขาลอย นะครับโอ้แดดแรงมากเลย FC ส่องหน้าผากข่อยจนแสบหน้าผากไหม โอ้ นี่นะครับต้นไม้ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับชุ่มฉ่ำนะ FC ส่วนตรงนี้นะครับโอ้ดีนะดินตรงนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ทุ่งนาลุงนะครับก็แดดออกมาแรงมากเลยนะ FC เดี๋ยวผมก็จะกลับไปกินข้าวกินปลาเดี๋ยวเตรียมมาลุยงานกันเนาะ นะครับ แม่ครัวก็ทำกับข้าวกับปลากันอยู่ นะครับ ส่วนปลาบัวก็เหมือนเดิมนะก็ยังเก็บขยะ แยกขยะ ดูพอ มาถึงก็ไม่รีรอนะ FC ทำเก็บขยะแยกขยะนะครับ นี่แหละนะ FC ทุกท่านนะ นี่เริ่มเต็มแล้วเนาะ
ใช่
มันเต็มแล้วนะ FC
มันต้องหาถุงมาบีบแล้วไม่มีถุง
ดูนะทุกท่านเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอบถามทางคุณลุงว่า ขวดน้ำเนี่ยมันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยจะทำยังไง นะครับเจ้าคือบ่เอาไปขาย
เพิ่นบอกว่า บ่มีถุงตอนนี้ป้ารอถุงดำนี่ได้ถุงดำนะคะถ้าได้ถุงดำมาป้าจะบีบใส่ถุงมัดไว้
แล้วเจ้า
เพิ่นว่าให้ ลุงเสือไปเอาไป
อ๋อลุงเสือเพิ่นจะเอา
จ้า
อ๋อ
ก็เลยเก็บไว้เพิ่นลุงเสือภาษาจะเอา
โอเค อ๋อ
เก็บไว้รุ่นไว้ข้างหลังนู่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีถุงดำป้าจะได้ถุงดำมาบีบป้าจะบีบแยกออกไว้นะจ๊ะ
โอเค ดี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 อ๋อโอเคมีคนเอาแล้ว
จ้ะ เพราะว่า จะได้ให้เพิ่นแยกไปนะ
ดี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  ลุงเสือภาษา
ถ้าว่าลุงเสือภาษาบ่เอา ป้าก็ให้คนมารับเอาในนี่เลย
เออ
เงินที่ได้ก็สิมาซื้อน้ำซื้อหยังกินนำกันที่นี่ล่ะ
เออ ดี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 ครับ
ถ้าว่าเพิ่นบ่เอาเนาะ
ครับผม
ป้าก็สิบีบแยกไว้ แยกไว้ ยามนั้นก็ให้รถคล้ายๆรับซื้อของเก่าเขามาเอาจั่งซี้นะ
เขาก็มาซื้อเอาเนาะ
แม่นเงินที่เฮาได้เฮาก็มาออกซื้อกับข้าวหยังก็ได้ ที่ส่วนรวมในนี้
เออดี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 
หรือว่าซื้อน้ำมัน ใส่ตะเกียงให้ปู่อะไรอย่างงี้นะป้าคิดจั่งซี้นะจ้ะ
เออ ครับผม นี่นะก็จบปัญหานะ FC ทุกท่านนะ ลุงเสือภาษานะครับ เป็นคนที่จะรับไปนะครับ ตรงนี้นะ ที่จะเอาไปขายหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ พอตอนแรกเราก็คิดอยู่ เอ๊ะ ใครจะไปเอาไปขายหรืออะไรยังไง เพราะว่าขวดน้ำมันเยอะมาก มันเต็มมาสองถังสามถังแล้วนะ แล้วก็มีตัวที่เราใส่ถุงดำแล้วก็มัดปากเอาไว้อยู่ข้างหลังเนาะ
จ้ะข้างหลังก็เยอะ
มีอีกหลายถุงเลย
เยอะมาก
น่าตอนนี้ถ้าใส่รถกระบะน่าจะล้นแล้วล่ะ ล้นรถแล้วล่ะ นะ เพราะฉะนั้นก็มาเก็บ
ช่วงนี้ราคาขวดก็ดีอยู่
ราคาขวดดีอยู่เนาะ เออ นี่นะ FC ทุกท่าน อ่ะ ก็เยอะเลยนะ FC ทุกท่าน มีอีกถังหนึ่งนะ ตรงโน้น แล้วก็ตรงโน้นอีกสองถังนะครับ ก็เริ่มจะเต็มกันหมดแล้วนะ โอเคทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตนะ กลับบ้านไปกินข้าวอาบน้ำก่อนสักพักค่อยกลับมาใหม่นะครับ พร้อมกับแต่งตัวชุดทำงานมานะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำ ขาสั้นแขนสั้นอยู่นะ ก็ขออนุญาตลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ อย่าลืมนะครับนะ ฝากผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ TP Coffee นะครับ สั่งไปในนามของนายโพธิ ชาแนลนะครับ 0927947526 นะครับ โทรไปฮัลโหลฮัลลานะครับ บอกแอดมินนะว่าสั่งไปในนามของนายโพธิ ชาแนลนะครับ ค่าคอมทั้งหมดนะครับที่นะครับ ได้จากการขายของผมก็นะจะมอบให้กับทางนะคุณลุงคุณป้าเลยนะครับ เพื่อร่วมสร้างองค์ปู่ต่อนะครับ จะได้มีทุนตรงนั้นนะครับ ค่าคอมก็ไม่ขอรับใน FC ให้เป็นเงินกองกลางไปเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม